สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ พืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคลพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มาศึกษาร่วมกันในเรื่องสมุนไพรคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นสมุนไพรที่ เน้นไปที่รักษา เบาหวานความดัน และไขมันอุดตันในเส้นเลือดพี่น้องสิเป็นอย่างนั้นตามเลยครับผมพี่น้อง สมุนไพรที่ว่านี้ ต้น สมุนไพรอินทนิลน้ำพี่น้อง สมุนไพรอินทนิลน้ำนะครับมีชื่อเรียกหลายชื่อพี่น้อง แถวกรุงเทพเพิ่นเอิ้นต้นตะแบกดำ นะครับกะเลียงจังหวัดกาญเพิ่นเอิ้นต้น ช่วงมู หรือช่องพนา นะครับ แถวพี่น้องภาคใต้ปัตตานีมาลายูเพิ่นเอิ้นต้นบาเย หรือต้นบาเอ นะครับ ภาคกลางเพิ่นเอิ้นต้นอินทนิลนะครับเป็นไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดระนองเพิ่นนะพี่น้องกับสกลนคร พี่น้องครับมื้อนี้ นะครับ สมุนไพรตัวนี้นะครับพี่น้อง เป็นสมุนไพรที่เกิดอยู่ในป่าก็มี หรือที่นำมาเพาะเลี้ยงในบ้านก็มี นะครับ ลักษณะก็คือเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ถึงใหญ่พี่น้องต้นนี้ใหญ่เติบ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ลักษณะใบของเรา ลักษณะใบนะครับเป็น ลักษณะ ใบประกอบ เป็นใบเดียวนะพี่น้องนี่เป็นใบเดียว ออกเรียงสลับ ใบใหญ่พี่น้อง ต้นงาม ครับ เจริญเติบโตได้ทุกที่ เป็นไม้โตไวนะพี่น้อง ถ้าหามาปลูกในที่เหมาะสมนะครับเป็นไม้กลางแจ้งพี่น้องมีความสูง 5-20 เมตร นะครับเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนะครับลักษณะลำต้น หน่อยนี่ที่คดงอพี่น้อง เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็เพิ่นปลูกเป็นแถวแบบมีหลายต้น หลายเรียงกันเป็นตับเลย โตมาใหญ่ขึ้นมากก็สิตรง เป็นไม้ที่แตกกิ่งก้านสาขาต่ำก็คือแตกงาตะต่ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวก็ขึ้นเม็ดเดียวแล้วก็แตกงาแล้ว บ่ค่อยมีผู้ บ่ค่อยมีผู้พร บ่ค่อยมีหล่องมีพึ่ง ผิวออกสีน้ำตาลอมเทา นะครับมีเกล็ดสองสันพี่น้อง เปลือกหนานะครับ ด้านในของเปลือกคือเปลือกด้านในนะพี่น้อง มีความหนาประมาณ1 เส้นข้างในที่เป็นสีม่วงนะพี่น้องถากออกที่เป็นสีม่วง เรือนยอดแผ่กว้างนะครับผิวเปลือกสีเทาหรือสีน้ำตาลนะครับมักมีรอยด่าง หรือ ลายดวงขาวๆอยู่ทั่วเปลือก จังเห็นพี่น้อง มื้อนี้นะครับนำเสนอพืชที่นำออกมาจากป่ามาปลูกในบ้าน นะครับ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะพี่น้อง พบตามที่ลุ่มชื้นแฉะนะครับป่าเบญจพรรณป่าดิบป่าดงดิบของทุกภาค ภาคใต้จะพบตามป่าพรุ ป่าบึง พี่น้อง นี่คือต้น สมุนไพรอินทนิล กับลักษณะดอกไปเบื้องดอกพี่น้อง นี่คือลักษณะดอกเด้อพี่น้องเด้อ ดอกนะครับออกดอกหลากสีเช่น นี่สีชมพูพี่น้อง บางช่อก็สีม่วง บางหม่องก็ม่วงสดนะครับบางหม่องก็ม่วงล้วนบ่มีสีขึ้นแจ่ม ออกดอกรวมกันเป็นช่อใหญ่นะครับที่ปลายกิ่งและหรือง่ามใบใกล้ๆปลายกิ่ง ลักษณะผล ไปเบิ่งผลพี่น้องฤดูกาลนี้บ่ทันมีผล นะครับเพิ่งเป็นฤดูกาลออกดอก นะครับมีแต่ผลแห้งอยู่สูงๆ แต่ที่หาผลสดกันให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ผลมีลักษณะเป็นรูปรี เป็นรูปรีไข่เป็นรูปไข่เกลี้ยง กว้าง 1.5 ถึง 2 เซนติเมตรนะครับ ความยาว 2.2 ถึง 2.6 เซนติเมตร ไม่มีขนปกคลุมนะครับผลสีน้ำตาลแดง นะครับ เป็นแบบผลแห้งนะครับเมื่อแก่จะแตกออกเป็น6แขก6เหลี่ยมพี่น้อง เป็น6เสียง เป็น6แขกก็ง่าย นะครับ และจะเผยเห็นเมล็ดข้างใน เดี๋ยวสิ ขึ้นรูปหน่วยแห้งให้พี่น้องเบิ่งคุณอยู่สูงคุณ สิเป็นแบบนี้พี่น้องหน่วยแห้งเพิ่น นี่พี่น้องหน่วยแห้ง มี6เสียง6แขก สรรพคุณทางยา เอาเรื่องสรรพคุณทางยาพี่น้องฟัง สมุนไพรชิดตัวนี้นะครับ เด่นไปทางรักษาโรคเบาหวานพี่น้อง โดยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และไขมันรวมถึงความดันโลหิต สรรพคุณทางยานะครับใบมีรสฝาดเย็น รักษา โรคความดันโลหิต โดยการใช้ใบแก่เต็มที่1กำมือนะครับต้มน้ำดื่มเช้า และเย็น ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ในญี่ปุ่นนะครับมีการนำใบ พี่น้อง นำใบแก่นี่ไปสกัด โดยแอลกอฮอล์แล้วก็ได้สาร แล้วก็เพิ่นก็มาอัดเม็ดนะครับ เอาไปรักษาผู้ป่วยเบาหวาน และมีสภาวะไขมัน ในเส้นเลือดสูงนะครับ รักษาอยู่4 สัปดาห์พี่น้องหายเป็นปกติ นี่คือมีผลวิจัย รองรับ นะครับ ใบนี่ช่วยในประเทศไทยประเทศอินเดียประเทศฟิลิปปินส์ นะครับโดยใช้ใบแห้ง เมล็ดนะครับช่วย ในการ นอนบ่หลับพี่น้อง ช่วยให้หลับนะสรุปแล้วก็คือช่วยให้หลับ นะครับเปลือกนะครับช่วยแก้ไข้ รากมีรสขมนะครับช่วยสมานแผลในช่องปากและลำคอ เปลือกต้นนะครับแก้ท้องเสีย รากช่วยสมานท้อง ใบและแก่นมีรสขม ใช้ต้มน้ำดื่มรักษาโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะและระบบปัสสาวะพิการนะครับแล้วก็มีหลายอีกข้อหลายข้อพี่น้องมื้อนี้เราติดอ่าง3เที่ยแล้ว <laughs> นะครับประมาณนี้นี่คือสรรพคุณทางยา นะครับของต้นอินทนิลน้ำพี่น้อง เป็นต้นไม้ที่มีดอกสวย แล้วก็มีสรรพคุณทางยาเกี่ยวกับเบาหวานโดยตรง พี่น้อง ครับประมาณนี้นะครับชอบวิดีโอแบบนี้พี่น้อง ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ไปให้ ผู้ที่เฮาฮักเบิ่งนำนะครับบางครั้งบางทีเป็นร้อยยาอยู่ นะครับพี่น้อง แล้วก็กดติดตาม นะครับพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อท่านที่บ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับผมพี่น้อง มื้อนี้นะครับอำลาพระจากพี่น้องโดยภาพใบของต้นอินทนิลน้ำนะครับ กะโป๋ Channel นะครับพร้อมทีมงานขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับผม